ลาคนอีล่วง
อีร่วง กับกูเรียกอีร่วง
อันซอยแต่แรงบันนั้นมึงอย่าแรงปลาเบอร์นี้ต้องซิมเป็น จริงเออแต่กูไม่นะกูไม่รอบปลาต้องซิมนี่ถือว่ากูจอบ จอบเออนั่งเรื่อยโล่โล่แล้วก็รับตายก็ได้แก นั่งเรื่อยโล่โล่เออ แต่ดูนั่งเลิกไม่มาได้โยมนั่งเลิกแล้วได้เหมาตังในกุดนี่โยม มานูได้ปลาเลี่ยมตองมัน มานู เห็นเวลาเล่นนั่งเกว้นปลาโกไม่ได้งัก นั่งเลยเนี่ยหนังเปลือยเดี๋ยวลังกู ก็มติดปลา อันนี้มาแล้วใจโยมปีหน้าจะนายหมานสักจุดเลย อย่าเล่นว่า แล้วในกุดนู้นกูไม่ได้พอยกัน
ไอ้ไรมึงไอ้ เฮ้ยนายนู่นนู่นแต่นี่ตามที่มึงอยู่ในวัดนี่มึงเคยบวชสักคนหรือไม่หืมเคยบวชสักคนหรือยัง
ฮะ
ว่าเคยบวชสักคนหรือยังอยู่ในวัดนี้
บวชแล้ว
ใส่แต่ได้ซึก
ไปยื่นบาตรกูกวัดหัวโบใส่บาตร ไปกวัดหัวก็สวยเกลียด เดี๋ยวจะผัวโบใส่บาตรเด็กเด็กเจ้าเจ้าสิบเจ็ดสิบแปดใส่มาพลื้อแต่คนแก่ๆคนยิ่งอายุเจ็ดสิบใส่บาตรละกูเกลียดเกลียด เกลียดใส่เจ๊ตายห้อง พอมาถึง
ไอ้บนตาล่วงจ้าในใส่บาตร
เราเปิดว่าบาตรก็ยกกันข้าวแล้วยกมือโตมัวมุบมิบมุบมิบมุบมิบ ว่างอีได้ใช่เรายืนกล่าวเห็นแม่หมดกันครบที่นี่ตายโอ่ง
ไอ้นั่นก็ตั้งจิตอธิษฐาน
เด็กจิตตาในเจ็ดคนคุยมาเพื่อ กาดอยู่แก่จ่อบงบ่ได้สักตีข้าวเปล่าว่าดอ
ร่างตีก็มาไม่กับข้าวอีใจ
ไม่กับข้าวอีใจเพื่อลูกเจ้าเรือนตรวจดุกมู เว้นไปกูกวาดหัวกว่าบ้านจากกูมาฉัน แต่ใจลาดนั่นเสร็จจากบ้านนี้ปนไปบ้านนู้หาเลี้ยงแต่ลูกเจ้าอายุเต้ปี
ลูกเต้า
เออยังแต่ลูกเจ้าพอกับแม่ไปอยู่บนกวน พอไปตึ้งกุยยืนบ้าน
อ่ะลุงหลวงลุงหลวงเออพ่อกับแม่ไม่อยู่พ่อกับแม่ไปตัดยางอยู่บนควน ลุงหลวงเออพ่อแม่แม่พ่อกับแม่ไม่อยู่พ่อกับแม่ไปตัดยางอยู่บนควน
ใส่รู้ว่าคุยไปยืนบ้านนี่เหยียดแม่ อ่ะก็ไปตะมานอันนี้นี่ กูเกลียดแต่มากูเมารถเครื่องโดยสารไปจ้องกัน ไปไหนกูตามไปบนควนนู่นแหละ
ไปเด็กก็ตัดยาง
เออ
อ่ะล่วงมาถึงควนนี้เราตัดยางเราเราได้ใจได้
ว่าได้ใจได้ก็ใจใจมาจ้ะ แต่ตกลงได้เลยได้กี่คนมาเจ็ดคน แล้วกี่คนมึงงงไปจันเปลือยเจ็ดไม่ได้เบลอใจป่าในลาดจริงนะคน ซอยเพชรภาพได้ก็มันเคยเจ็ดอ้อ ซอยออกมาเบลอไม่ควร
ร้อยรุ่นนี้นะ นายเถงอะเราเคยบวชสักคนหรือยัง
อ่าบวชแล้วครับ
อ๋อนี่เถงก็เคยบวช
ครับแต่ผมไม่ใช่บวชเป็นพระกิ๊กกม้วนนุ่ยผมบวชผมได้เป็นเจ้าอาวาส